อืม
ว่าบ่บ่
อืม
อืม
ไปบวชบ่
แม่บริกิน
ไปนะ
เบียนไป กินดอก
มันแซ่บมั้ย
อันไหนไก่
อืม
มันเป็นยังไง
โอ้เป็นตะกิน
กินก็จะดินก็ดีมาก
กูก็เลยบ่มี <laughs> บ่มีอันนี้ได้เลย
มันมีแนวลูก จำมาแซ่บจำมาว่าชิมกันเนาะ
ชิมอ่ะ
มันเป็นยังไง เอากินข้าว
อืม มันไก่เนาะ
อืมทำยังไงเนี่ยน่ะ
อืม มีผู้หนึ่งเลยมาจานข้าง
ต้องอีกเนาะ
อืม มองกว้างมองขากล่องพอดี ให้เครื่องเดินเกะกาเว้ย ก็ยังเก็บใส่
ตัวเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบ
อ่ะ
ตัวมันเป็นแบบว่า
อืมใช่แล้วล่ะ
ตำรวจมาทม ตำรวจหน้าทมบ่
อืม อ้าวคนชอบมากอ่ะ
หืม
ชอบมากอ่ะ
ไปใจครับ ต้นใจ
ชอบน้ำหวานฮะ
ต่อยินลงก่อน
ขาวกลางอำลำเลย
ทำบ่
อืม
เค็มก็เค็ม
น่า
มาถือพวกร้านก็จะชมมาก่อน
ทำอยู่นี่ทมเลย
อืม
สื่อทั้งสื่อทั้งทมบ่
อ๋อ
บ่บ่ นี่ก่อน มึงเบิดจังสิมา
มันอยู่เพื่อน
อืม
หาอยู่วันเดียวนะ
มึงเบิดจังสิมามา แซ่บบ่
จับลง
แซ่บบ่ยังจอย
เอาให้กระ
อืม
ตำคงจับบ่เคย
กินเลย
หรือใช่ตำจับอ่ะ
แซ่บ
ดูหน้าก่อนนะใช่ไหม
แซ่บ
แถบพี่น้อง ตอนกินไก่เนี่ยกินน้ำได้หลายเลยทุกคน
มันสั่นเลยไปล้างใจครับ
นัวแห้งเนาะเจ้าอื่นมาเลยนัวปัน
เป็นบางมือ
น้องเพิ่นใส่กะทิกันเนาะ
อืมพริกไก่อ่ะ
พริกไทย มันเป็นเกาะเป็นเกาะ
จักสิกินหยังมีแต่แนวแซ่บ
กินมือถือ
ๆกินบ่ซื้อเลย
มันมาประสดในแนะนำมา
จับตัวแรกก็แซ่บแซ่บ
เอาลงคลิปเลยเป็นยังไงดูสะ
หืม
เพื่ออะไรเรื่องคลิปอ่ะ
สมมุติว่าเฮา ทายแล้วนะ
อ่ารสชาติเป็นยังไงเนี่ย
กูว่าแล้ว เมืองที่น้ำจำแล้ว ตำกับตำนี่นี่บ่ะ อืมจิ้มแล้วก็เท่จิ้มแล้วก็เท่บ่เข้มมันอยู่ไปประแดง ผักยำใส่มึงเอ้ย กูก็คิดว่า ปิ้งไก่แซ่บๆตำบักหุ่งหวานๆแซ่บ
เจ็บหมดจ่วยว่ะ
หนาวมาใส่
ๆว่าแต่ปีหนาวก็ลงภูอารมณ์
ไก่กับบ่แซ่บ
ไก่ก็เข้มตำบักหุ่งก็เข้ม โอ้
เดินไปล้างใต้เลยวะ
โอ้ยกินน้ำเอากันได้หรอก
อืม
อืม โอ้ย เสียดายความตั้งใจสิเด้
อันนี้ก็ไม่ใจไว้นะ
อืมไปก่อนพี่น้อง
ตั้งใจไว้ว่า
จากเช้าไปสิกินแซ่บ
อะไรอ่ะมีแต่ฟัดก็ไม่ได้ตำไง
จริงๆก็จริงๆได้
ๆกินไก่ย่างแซ่บ
มีแต่ฟัดก็ไม่ได้ตำก็ให้ลูกมือตำถ้ามีแต่ฟัดก็มาตำให้แซ่บนะ
ๆส้มตำแซ่บๆเบิ่งเลยนะเบิ่งลีลาเลยนะยื้อ
มันเข้มกว่านี้
เฮ้ยตำไป
ๆอ่ะซ้ำนี่ละ <laughs> ไปก่อนเด้อพี่น้อง